ห้าสี่สามสองอ่ะเปลี่ยนลุคเพราะอะไรยังไงครับ
ขอบคุณครับ ครับ
เออ
เอ่อ
กลาง
เออ
เปลี่ยนลุคเพราะว่าช่วงนี้ว่างครับผมยังไม่มีละครก็เลยทิ้งก็เลยเป็นอ่าไว้ผมแล้วก็เดินแบบถ่ายแบบไปครับก็อยากรับงานก็เหมือนแบบมันเป็นแก๊ปว่างพอดีครับก็เลยอยากทำไว้ครับเพราะปกติไม่ค่อยได้ไว้ใช่ครับเก็บกดปกติผมจะถ่ายต่อไปเรื่อยๆครับก็ช่วงนี้ก็ได้แก๊ปว่างก็เลยแบบอ่ะอยากลองทำดูอย่างเงี้ย
อ่า อ่า เหมือนเก็บกด เออ เพราะก่อนหน้านี้เหมือนเราอยู่ในโหมดเกรียนอยู่สักพัก
Skinhead
ใช่ใช่ครับตอนแรกอยู่ในโหมด
ใหญ่ๆ
skinhead แบบประมาณสองปีใช่ครับ
โอ้
เป็นไงคะ
อืม
เป็นไงคะเสียงตอบรับ
เพื่อนๆหรือสาวๆกรี๊ดกร๊าดไหมคะสาวๆกรี๊ดกร๊าดไหมคะ
เหมือนนี้เป็นลุคนี้อยู่
<laughs> ก็ก็มีมีบ้างครับก็แบบแปลกตาครับแบบเขาก็เออชมว่าโอเคดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดีใจครับดีใจ
เออจริงๆจริงๆพอกระพอกระทิงต้องเปลี่ยนทรงผมเนี้ยมันมีความกังวลใจมาเพราะบางคนรู้สึกว่าไม่เข้ากับหน้าหรือว่าอะไรแต่ของเรารอดทั้งสอง
เอ้ยคือผม
ส่วนตัวอีกแล้วส่วนตัวอีกแล้ว
<laughs> คือผมอะอยากลองอยู่แล้วพี่แบบว่าเราอะไม่เคยทำสีผมแบบนานๆเลยไงครับก็เลยอยากลองทำดูแล้วก็ด้วยบางทีทิ้งชอบผมยาวบ้างเดี๋ยวไปตัดผมสั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอยากลองเปลี่ยนลุคตัวเองไปเรื่อยๆไงครับตอนที่แบบ
อืม
รู้สึกว่าเออผมยังทำได้อยู่ก็อยากลองทำดู
แล้วเราชอบลุคไหนมากกว่าคะคะระหว่าง
เออ
skinhead
skinhead กับอันนี้
ถ้าถามว่าตอนนี้ก็คือชอบอันนี้มากกว่าครับเพราะว่า skinhead อะผมไว้นานประมาณปีครึ่งเงี้ยครับ
อ่า
เหมือนอันนั้น
ปกติ
เบื่อแล้ว
เหมือนไว้จนชิน
ใช่ใช่พี่แบบแล้วมันเหมือนตอนแรกผมก็ดีใจนะที่แบบว่าไปถ่ายละครนะครับ ผม
ไม่ต้องเซ็ต
ไปถึงแบบช้ากว่าเพื่อนครึ่งชั่วโมง
อ่า
ไม่ต้องรีบ
ใช่สิบห้านาทีแต่งหน้าเสร็จเฮ้ยเรารู้สึกว่าเราสบายกว่าเพื่อนไงครับแต่พอหลังๆมาเห็นพี่เกตเห็นคนอื่นเซ็ตผมเงี้ยผมก็เริ่มรู้สึกว่าแบบ
อยากมา
อิจฉาเขาละ
อยากมีผมบ้าง
เริ่มแบบอยากโดนจับผมบ้างอะไรเงี้ยครับ
จับตรงไหน
อะไรอย่างสีนี้
จับผมจับหัวครับจับหัว
จับผม
ยาอย่างสีนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรยังไง
อ่าสีนี้อะครับสีนี้ผมคุยกับอ่าพี่ที่เขาตัดผมผมอยู่ตลอดครับก็คือเขา คุยกันว่าอยากไว้ผมแล้วก็ช่วงไว้ผมเนี่ยหาอะไรทำดีกว่าอะไรเงี้ยครับพี่เขาก็บอกงั้นทำสีงั้นเราก็เอาสีเป็นเล็บมาให้กันดูว่าเราอยากทำสีแบบไหนครับแต่ตอนแรกมันเป็นขาวม่วงครับที่คุยกันไว้ครับแล้วก็แล้วผมก็สระมั่วไปหมดเราไม่รู้ไงว่ามันต้องใช้ไอยาสระผมสีม่วง
อ่าใช่แชมพูม่วง
สีม่วง
อ่าใช่
ไม่งั้นมันจะหลุด
แต่ว่าตอนนี้ก็ happy ดีมันครึ่งครึ่งผมว่าโอ
อ่า
reference คืออะไรตอนที่เอาไปแบบว่าอยากจะเป็นเหมือนใครอะไรยังไง
เค แบบ มันอ่าเป็นของคนญี่ปุ่นครับ
อ๋อ
อ่าอ่าอ่านึกออกอ่า
เป็นของคนญี่ปุ่นครับคือเห็นที่เขาจะมีดำๆขึ้นมานิดนึงอย่างเงี้ยแล้วเราแล้วทำผมแหลมๆเงี้ยผมก็เลยแบบเอ้ยอยากลองดูบ้าง
ไม่ได้เป็นเป็นการ์ตูนอันนี้เป็นคน
อ๋อไม่ใช่การ์ตูนนะเป็นคนครับผมผมดูใน
มังงะเหรอ
ก็มีไงบางอย่างก็มี
ดูในเน็ตมา
ห่าง
อ่
นี่แหละ
ไกลลูก
า
ครับ
แต่จริงๆพอไว้ทรงนี้หลายคนก็เข้าไปเมนบอกว่ากร้าวใจมากตรงนี้เรามันมันเขินมาเพราะเราเป็นคนขี้เขินอยู่แล้ว
เราเนี่ยแหละ
ไปเมนเรา
เขินพี่
หนึ่งในนั้น
เออ
เขินพี่ก็แซวผมเหรอ
เออ โอ้บ้าน่าเกลียด
ไปดูเลย
มันเขินมันเขินแค่ไหนเวลาคนมาแซวสาวๆมาแซวอ่ะ
ก็เขินครับแล้วก็อีกนิดนึงก็รู้สึกว่า อ่าดีใจด้วย <laughs> โอ้ยเขาครับ
ดีใจยังไงดีใจยังไง
ก็ดีใจที่คนชอบทรงเราชอบลุคเราครับ เพราะว่าตอนแรกเราก็จะมีความรู้สึกที่ว่า เอ้ย จะโอเคหรือเปล่า จะรอดหรือเปล่าอย่างเงี้ย แต่พอมีคนชมเราก็รู้สึกว่ามั่นใจตัวเองขึ้นมานิดนึงครับ
ลุคนี้สักเรื่องไหมคะ
ก็ดีครับ ถ้าเขาเอาก็โอเค ครับ
อ่าถามถึงเรื่องที่เป็นไปแข่งบาสหน่อย
เออเพราะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาเราค่อน
ครับ
แบบ
ข้างลงสนามเยอะ
ไปไป
ใช่ครับ
ทำงาน
กับทรงผมทรงนี้
ช่วงนี้ผมเป็นอ่านักกีฬาครับ ช่วงนี้เป็นนักกีฬาแล้วก็แข่งตอนนี้จะแข่งจะชิงแล้วครับ รอบรองรอบชิงเสาร์อาทิตย์นี้ครับ
ก็คือนอกทำแบบควบสองหน้าที่นักแสดงด้วยนักกีฬาด้วย
ตอนนี้ไม่มีละครนะครับไม่มีงานละครก็คือตอนนี้ผมเล่นบาสอย่างเดียวครับ
เออ
ก็เหมือนได้กลับไปใช้ชีวิตเป็นนักกีฬาอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ประมาณสองเดือน แต่ก็รู้สึกว่า happy เลยนะครับ เหนื่อยแต่ว่าแบบเหมือนเราเปลี่ยนบรรยากาศบ้างในช่วงที่เราพักไงครับ ช่วงนี้ก็ทีมผมก็จะชิงแล้ว
อืม
ครับผมก็รอบสี่ทีมแล้ว ไปเชียร์ได้
อันนี้เป็นทีมอะไรหมายถึงว่าเป็นทีมนักบาสอะไรยังไง
ทีม
กับมีนหรือว่า
เป็นอ่าใช่ครับสโมสรครับสโมสรผมกับมีนอยู่สโมสรไฮเทคครับผมตอนนี้มันเป็นแข่ง
อ่า
Thailand Open ครับเป็นอ่า
อ่า
แข่งในประเทศไทยที่คนไทยเล่นได้หมดเลยลูกครึ่งก็เล่นได้อะไรเงี้ยครับก็เป็นอ่าระดับระดับประเทศครับเป็นสโมสรระดับประเทศ
จริงๆพอตอนนี้เหมือนมีนก็ดังเราก็ดังแล้วพอไปเล่นเนี่ยสาวๆมาวีดเราแบบเขินมาแบบ
เขินแต่ว่ารู้สึกดีใจนะพี่
ทักมาเออ
เพราะว่าผมอะ เข้าใจว่าบาสไทยเวลาเราเล่นนะครับคนดูไม่ค่อยเยอะความอ่าเขาเรียกว่า popular มันไม่ค่อยเท่ากับอ่าพวกฟุตบอลเงี้ยครับแต่ว่าพอเรารู้สึกว่าช่วงเนี้ยมีคนไปดูเราเยอะแล้วก็ แบบมีกองเชียร์ดีๆเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าดีใจเวลาเราเป็นนักกีฬามีคนมาเชียร์มันรู้สึกว่ามันจะเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งครับใช่
เลเวลมันจะแบบฮึกเหิม
แล้วมันก็จะแบบว่า เอ้ย ยอมไม่ได้ แพ้ไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่า
มันทำให้เรารู้สึกว่าเราตั้งเป้าตัวเองสูงขึ้น แล้วก็แบบมีความมุ่งมั่นขึ้นอยู่ในเกมเยอะขึ้นเงี้ยครับ แล้วก็ผมก็ดีใจครับ เพราะว่าใน เพื่อนๆผมที่เล่นบาสกันในสโมสรที่เราเคยเล่นมาด้วยกันตั้งแต่สมัยเรียนนะครับ เห็นว่าหลายๆคนเขามีฝีมือครับ แต่ว่าเหมือนยังไม่ได้รับความ เขาเรียกว่ารับความสนใจใช่ครับ
เผยแพร่
ผมก็เลยแบบเอ้ยดีใจนะที่แบบว่า คนมาดูบาสไม่ใช่ดูแค่ผมกับมีนหรืออะไรนะครับเขาดูแบบทั้งคนที่เป็นนักกีฬาบางคนเขาไปดูเราก่อนแล้วเขาก็ชอบคนอื่นด้วยอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าเราดีใจแทนเพื่อนๆที่มีคนชื่นชอบผมก็อยากให้บาสไทยคนดูเยอะ
อ่ะจริงๆแล้วพออย่างเงี้ยไปเวลาลงสนามอ่ะมันจะต้องเขาเรียกมันต้องหล่อตลอดเวลามาเพราะว่าเขาจะต้องเก็บภาพเราแบบ เออ
ๆไม่ไม่คือถ้าในสนามอะผมจะไม่คิดแล้วว่าใครมาถ่ายรูปเราเราจะเป็นแนวที่แบบว่า
จริงจังจริงจัง
ต้องอยู่ในเกมแล้วเพราะว่าเราซ้อมมาในเกมต้องรู้สึกว่าผมโฟกัสอย่างเดียวว่าต้องชนะไงครับแค่นั้นนะครับ
อ่าอ่า เออ
ไม่เกรงใช่ไหมเรื่องของฝีมือหรืออะไรคนก็จะจับตามองด้วยอ่ะไม่ใช่หรอกเนี่ยเขาก็ดูเรื่อง
แล้วจุดเป้าหมายในการ ต้อง
ครับ
ฝีมือด้วย
ต้องเก่ง
อ่าผมก็อยากแบบว่าโชว์เขาด้วยครับว่าผมอะไม่เราไม่ใช่แบบเหมือน นักแสดงที่แบบมาเล่นขำๆไงครับคือ
ไม่ได้หล่ออย่างเดียวอ่ะ
อ่าคือ
มีฝีมือนะ
เราก็ซ้อมจริงจังเออเราก็เต็มที่เหมือนกันเราก็ลงไปในนั้นเราเป็นฐานะนักกีฬาครับเราก็เต็มที่กับทุกคนให้เกียรติทุกคนครับ
อืมเป้าหมายเป้าหมายการเป็นนักบาสของเราคือตอนนี้ไป ขนาดไหนหมายถึงว่าหลายคนมาเป็นนักแสดงแล้วอาจจะวางมือจากการเป็นนักกีฬาอะไร
เออหรือว่ามันกลับมามีไฟแค่ไหนหลังจากที่เราวางไฟเราไปแล้ว
ครับ สำหรับผมตอนนี้ผมตั้งเป้าไว้ว่าผมก็อยากได้แชมป์ครับอยากได้แชมป์ Thailand Open ปีนี้ครับเพราะว่าที่ตั้งเป้าไว้ก็คือมันเป็นช่วงเหมาะเจาะพอดีที่ผมได้แข่งแล้วก็ได้ซ้อมเหมือนนักกีฬาที่แบบเราปกติอะ ผมอะแข่งเหมือนจะไปแข่งแมตช์หนึ่งสองแมตช์แต่ว่าร่างกายเราไม่พร้อมครับแต่รอบเนี้ยผมรู้สึกว่าผมพร้อมที่สุดแล้วก็เราได้ซ้อมกับเพื่อนได้ใช้เวลากับเพื่อนสองสามเดือนได้เตรียมตัวเตรียมร่างกายก็เลยรู้สึกว่าอยากทำให้เต็มที่ครับอยากให้ได้แชมป์ครับ
เหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่แบบเหมือนเรายังไม่วางมือจากการเป็นนักกีฬาเพราะอะไรหมายถึงว่าเรายังรักกับการเป็นนักบาสหรือเรายังชื่นชอบหรือมัน
อย่าง
ครับ
เป็นแบบว่า safe zone อะไรของเรายังไงบ้าง
ผมรู้สึกว่าบาสอะมันเป็นสิ่งที่ ผมได้เข้ามากรุงเทพก็เพราะบาสนะครับได้เปลี่ยนชีวิตตัวเองก็เพราะบาสอะไรอย่างเงี้ย
เป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง
ใช่ครับได้มาจากเชียงรายก็เพราะบาสแล้วผมรู้สึกว่า โอเคมันก็ยังเป็นสิ่งที่ผมชอบอยู่แต่ว่าผมก็ manage กับงานงานผมการแสดงผมก็ชอบเหมือนกันแต่ว่าช่วงนี้ผมว่างผมก็เลยอยากกลับไปใช้ชีวิตกับเพื่อนๆร่วมทีมหน่อยอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่หายากสำหรับตัวเองครับที่ว่าจะว่างกันขนาดนี้
คือยังไงก็จะไม่ทิ้งการเป็นนักกีฬาบาส
อัน จะไม่ทิ้ง
ก็ถ้าผมมีโอกาสถ้ายังเล่นได้อยู่ผมก็ยังอยากเล่นอยู่ครับถ้ามันไม่รบกวนกับงานหรือว่ารบกวนกับอย่างอื่นเงี้ยครับ
คือยังไงก็ยังขอเป็นนักแสดงเป็นอันดับหนึ่งและกีฬาเป็นอันดับสองถูกไหม
ใช่ครับถ้าว่างนะถ้าว่างผมก็ยังอยากแข่งอยู่ตลอดนะครับ
อืมมีที่ไหนมาแบบมาทาบทามให้แบบไปเป็นจริงจังแบบ
ครับ ครับ
ไปเป็นนักกีฬาอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่มีครับคือ ผมกับมีนอยู่สโมสรไฮเทคกันอยู่แล้วคือมันเป็นสโมสรตั้งแต่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีครับแล้วเราจะต่อสโมสรไปไงครับแล้วเราก็มีสัญญา ก็คือเราก็จะเล่นได้ที่เดียวไงครับแต่ว่าที่ไทยยังไม่มีการที่แบบว่าเหมือนเราดับตัวไปเล่นทีมซื้อตัวไปเล่นทีมนี้ยังไม่มีครับแบบก็จะมีแค่ทาบทามเป็นแมตช์เป็นแมตช์เงี้ยครับ
อ่า
ครับ
โอเคขอบคุณ
ก็คือตอนนี้ก็คือกลับมาลุยงานเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ยังยัง
ยัง
ยังยัง
ไม่มี
ยังไม่มีงานตอนนี้
แข่ง
ยังไม่มีงานอีกสักแปดแล้ว
ยังไม่มีงาน
ยังไม่มีละคร
ครับตอน
เดี๋ยวแข่งก่อนเสาร์นี้แข่ง
เออ
ใช่ครับ
เสาร์นี้แข่ง
วางอยู่
ตอนนี้ยังไม่มี
ก่อน
ให้
งาน
พี่ตีไปเชียร์
ติดตามรักหักหลังไปก่อน
อ่าครับละครได้ดูแน่นอน
จ้าไอ้จ้าจ้า
ครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเสาร์นี้พี่ตีไปเชียร์